มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับ อยู่กับผม kokeenn นะครับ และนี่คือ BrokenLore Don't Watch ครับ นี่จริงๆ พอเปิดเข้ามาถึงรู้นะครับว่าไอซีรีส์ BrokenLore เนี่ยมันมีหลายเกมเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับ แล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยผมไปดูมาแล้วก็ยังเป็น demo อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเกมเต็มเนี่ยเหมือนเขาว่าจะทยอยปล่อยออกมาในปีนี้นะครับของค่ายเกมนี้นะฮะ ซึ่งมีแบบเหมือนกับ 3 เกมมาเป็นซีรีส์ BrokenLore นะครับ เรามาเริ่มกันที่ Don't Watch กันก่อนนะฮะทางนั้นไป Let's go เป็นเกมแนวสยองขวัญกันเช่นเคยนะครับช่วงนี้มันมีแต่เกมสยองขวัญเล่นเนาะ จอนิมิโกะ Game World นี่คือเรากำลังดู Remember อ้าว โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ setting ก่อนเลย โอ้ โอเคโอเคสักครู่นะครับ โอเคประมาณนี้ครับมาได้ละได้อยู่ได้อยู่ นี่เหมือนเราจะชอบแบบพวกภาพสยองขวัญนะดูจากรูปดูจากอะไรเนี่ยมีความแบบหลอนๆนิดนึงฮะ ทำไมทางขวาล่าง เอ๊ะอ๋อไม่มีอะไรใช่ไหม นี่ห้องเราเหรอเนี่ยทำไมมันรกจัดเลย อุ้ยมีเสื้อแบบน่ารัก เราต้องทำอะไรนะ อุ้ย เห็นหน้าครับ เห็นโอ้ เห็นหน้าเห็นแขน เปิดน้ำไปด้วยอุ้ยกล้องมันเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย อ่ะประมาณนี้ครับน่าจะไม่เร็วเกิน โอ้โหไม่จะไม่ทิ้งไม่เคลียร์ขยะหน่อยเหรอเพื่อน มันแบบ ดูนี่ด้วยดูตาแมวได้ด้วยฮะ นี่ชิปนี่คือผมวิ่งแล้วนะนี่คือเดินเร็วแบบนิดหนึ่งแค่จะไม่ช่วยเลยฮะ เราต้องทำอะไรอ่ะ ดูหนังต่อปะ เราเล่นเกมหรือเราดูหนังอะมีจออยู่ครับ นั่นเครื่องเกมอยู่นั่นฮะ อ๋อคอมเหรอ อ๋อเมื่อกี้มันถามมาที่คอมใช่ไหม ไงชินจิเป็นยังไงบ้างหวังว่าจะไม่ได้ทักมากวนนะพอดีว่าฉันอยากจะคุยกับนายเรื่อง เป็นเรื่องฉันกังวลมากเลยอะ อ่านชื่อไม่ออกเลย <laughs> หวัดดี ทำไมถึงจะคุยเรื่องนั้นกับฉันเหรอเราไม่ได้คุยกันนานแล้วนะ พิมพ์อยู่ครับ เรื่องของฮิเดโอะจำได้ไหม ไอ จากศูนย์พักพิงอ่ะ ใช่ทำไมเหรอ คือ เขาเขียนอะไรแปลกๆมาหาฉันนะสิมันน่ากังวลมากเลยอะเหมือนว่าเขากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ คุยโทรศัพท์ได้ไหมอะพอดีฉันกลัวจริงๆอะนะ วันนี้ฉันยุ่งอะ อยากคุยก็อยากคุยครับแต่เรายุ่งไงเราเล่นเกมอยู่ไม่ว่าง ชินจิ เขาบอกว่า มีอะไรบางอย่างจะเข้าไปในห้องเขา นี่ฉันไม่เวลามาฟังเรื่องไอ้ไร้สาระของไอ้เจ้านั่นหรอกนะโทษที นี่เขาดูไม่ได้ล้อเล่นนะดูพูดจริงอ่ะ อ้าวเหนื่อยแล้วถอนหายใจ แล้วยังไงแล้วเราต้อง โอเครอครับรอ <laughs> ยังคุยกันอยู่ ชินจิอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ตอบแล้วครับโอ้โหหนักขวาเลยทีนี้ เล่นเกมต่อปะ เอ็ด
んだよ。
อะไรอ่ะโอ้ยมันมีคนมาหาเราอะดิ เราสั่งอะไรไว้หรือเปล่าครับเฮ้ย
エキスプレスです。
置き配にしたんだけど、
พิซซ่ามาส่งค่ะ ผมบอกไงว่าให้ทิ้งไว้ที่ประตูอ่ะทำงานให้มันดีหน่อยไม่ได้เหรอ
ちゃんと確認してくれよな、マジ。
申し訳ございません。
ขอโทษนะคะ
ここに置かせていただきます。
จะทิ้งไว้หน้าประตูแล้วกัน
すみません。またよろしくお願いいたします。
ขอบคุณที่สั่งพิซซ่าเอ็กเพรสค่ะแล้วเจอกันนะคะ ทำไมต้องโวยวายนะครับเราเป็นเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเป็นอะไรนะอิคิโคโมริไหมครับที่ไม่กล้าออกจากห้องอ่ะไม่กล้า
マジうぜえわ。
เวยเลย ไม่ยอมออกจากห้องเลยครับดูจากทรงแล้วขยะก็ไม่เอาไปทิ้งด้วย เอาไปนั่งกิน แต่จริงๆเขาก็ต้องกดกิ่งปะไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าพิซซ่ามาส่งแล้วถ้าเราสั่งไว้อะ อุ้ยเปปเปอโรนี อืมอืมโยย อะไรโทรศัพท์เข้า นี่ โอ้แล้วระวังโทรศัพท์ไว้ตรงเนี้ยนะ น้องคนเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
どうしたんだよ。
ต้องการอะไรอ๋อแม่ครับ รับสายสักทีนะ หายไปอยู่ไหนมาเนี่ย เอาแต่เล่นเกมอยู่หรือไง
バカみたいってなんだよ。
ก็เล่นเกมแล้วมันทำไมเรามันเสียเวลา เอาแต่นี้ความจริงอยู่ได้ แบบเนี้ยไม่มีอนาคตหรอกนะเอาแต่นั่งจ้องทีวีอ่ะ
本当に俺の将来について考えてるなら、
ถ้าแม่ห่วงเรื่องอนาคตผมจริงแล้วก็
頼んだ金をくれってば。
เอาเงินไปให้ผมดีที่ผมขอไปอ่ะ
必要だって言っただろうよ。
รู้ใช่ไหมผมต้องการเงินเนี่ย พ่อกับแม่คุยกันนานแล้วเรื่องเนี้ย เราตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกสนับสนุนเงินให้ลูก โทษทีนะชินจิ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็
ざけんなクソババア。
เวเอ้ย ยังพูดไม่จบเลยครับ
もう食欲なんてねえ。
ไม่หิวแล้ว อ้าว
顔を洗って寝る。今日はもう十分だ。
โอ้ย ไปล้างหน้านอนดีกว่า วันนี้ไม่เอาอะไรละ เหนื่อยใจครับ ไปล้างหน้านอนก็ได้วะ โอ้โหจังหวะล้างหน้านี่จังหวะโดน แล้วทำไม โอเค ไงหน้าขึ้นมานี่คือแบบ
生き残る唯一の方法は目を壊すことだって。
จุนโกะ ทางเดินจะรอดไปได้คือกำจัดไอ้ตาพวกนั้น
目を全部
ตาพวกนั้นอะ กำจัดมันให้หมดนะ เอ๊ เอ้ยโอเคปลอดภัยครับ เฮ้ยอะไรอะ
よし、とりあえず目を見つけよう。
ชินจิโอเคฉันต้องตามหาตาสินะ
落ち着け、俺。
ใจเย็นไว้ชินจิ
目を壊すんだ。
กำจัดตาอะไรอะคืออะไรอะ เดี๋ยว อะไรอะอยู่ดีก็กำจัดตาเหรอ ตาอะไรวะ ข้างนอกเหรอออกได้ปะ นี่ครับ โอ้ เจ๋อ นี่มีอีกเสียบตานะ ยังไม่หมดอีกเหรอ คืออะไรเหมือนเราเจออันนี้มาบ่อยมากแล้วด้วยโอ้อยู่นี่ฮะ เสียบเข้าไปดิ เหมือนชินอะเหมือนแบบพอนอนแล้วแบบ รู้เลยว่าต้องมาจิ้มตาครับโอ้ไม่ก็หมดยังวะ นี่ฮะ หมดแล้วปะ ห้องน้ำครับ นี่ โอเค เหมือนยังได้ยินเสียงอยู่เลยอะ นี่นี่ไง อุ๊ย ดับไฟแล้ว <gasps> What the fuck ต้องออกมาจริงเหรอ โอเคเหมือนจะวิ่งได้เร็วนะ906 โกเลยปะล่ะ let's go ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ครับ เอ้ย โอ้อะไรอะ ทางนี้หรอมันบังคับทางเราอะ ไปไม่ได้ครับ เฮ้ยมัน โอเคลิฟ เอ๊ะ ไปไม่ได้อะกด เอ๊ะ เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรวะน่ะรีบรีบเปิดดิ เดี๋ยว อาโน โอ้ shit โอ้ shit ขอบคุณที่เล่นเดี๋ยวมันจบแล้วล่ะ <laughs> ใช่หรอ โอเคขอบคุณที่เล่นนะ BrokenLore Don't Watch นะครับ โอเคครับถ้างั้นวันนี้ก็ ประมาณนี้กันนะครับสั้นๆกันไปนะก็เอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาลองเกมอื่นกันแล้วกันแล้วจริงๆเกมอื่นเนี่ยมันจะปล่อยวางขายในปีนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะมาได้เล่นกันนะของค่ายนี้ดูน่าสนใจหลายๆเกมเลยเหมือนกันนะโอเคก็เช่นเดิมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ติดตามไว้ได้นะฮะแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ